ใช่ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะเล็ก ไม่เป็นไงวะไอ้เหี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ใครวะพี่
เดี๋ยวพี่รู้
เล็กหลุมอะไรวะ หลุมมาล่มเลยแล้วก็หลุมฝั่งอะไรสักอย่างอะ อะไรวะ เสียงอะไรตกวะ
มันจะตก
ตรงไหน กูยินเสียงตกแต่กูไม่เจอไม่รู้ว่าคืออะไรตก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไหน เราเข้ามาที่เขาวะ
เอ้า เอ้ากินอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่กินอะไรวะพี่
ก้มกินอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กล้องเห็นมากล้องเห็นมา
เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ากินอะไร เฮ้ย อะไรวะ
เอาไงวะ
ชาแปลกเว้ย
อะไรอ่ะ มันอยู่จริงๆเหรอวะ
อยู่โผล่มาเฉยทุกคนงงมากเลยพี่นะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านะอาทุกท่านนะครับอยู่เราสองคน ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอ่าเจอประสบการณ์แบบหลอนๆนะมา พื้นที่ที่เรา เอ่อเคยผ่านมาเมื่อนานมากแล้วทุกคนนะ แล้วก็มีการเหมือนไหม้บ้านอ่ะโดนไฟไหม้ทุกคน
คือไฟป่าลามแล้วบ้านนั้นโดนไฟไหม้ไปด้วย
ไม่ อืม แต่เราไม่รู้ว่า มีใครสูญเสียอะไรหรือเปล่าน่าจะไม่ไม่ไม่ทราบข้อมูลตรงนี้ทุกคนเราก็เลยจะกลับมาดู ว่ากลางคืนที่เนี่ยทุกคนช่วงกลางคืนอ่ะ มันจะมีความหลอนหรือว่าความน่ากลัวขนาดไหนทุกคนนะ ก็พาพี่ทุกคนไปดูพร้อมกันทุกคนแล้วก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วทีนะผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้เราสองคนทีนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เสียงลมพัดโคตรแรงกันเนี่ย
นี่ไหมเสียงลมแรงมาก
ทั้งที่ฝนก็ไม่ได้มีท่าทีตกหรือว่าไม่มีเมฆครึ้มทุกคน
อากาศก็เย็นนะทุกคน เราจะเดินตรงดงดงยูคาไป
มันจะมีดงยูคาก่อนถึง
เป็นดงดงยูคาแบบ <coughs> กว้างมาก จะเดินมาแล้วก็ค่อยโผล่มาที่บ้านนะ
ใช่เพราะว่า
บ้านที่ถูกไฟไหม้
ตรงเนี้ยทุกคนผมไม่รู้นะดงยูคาของใครไม่ทราบประวัติใครเป็นเจ้าของมาก่อนแล้วก็ ถามว่ามีใครเคยเจอดีที่นี่ไหมก็ก็ถือว่ามีก็คิดว่ามีแล้วก็เราก็ ถามว่าอยากเจอไหมเราก็ไม่อยากเจอแต่ว่าเราแค่มาพิสูจน์ว่าเขาเจอกันจริงใช่
เราไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาลองของแต่
ท้าทายอ่า
เราแค่มาพิสูจน์แล้วก็ มาดูว่าที่นี่มีความผิดปกติเหมือนที่คนอื่นได้เจอหรือเปล่า
ใช่ทุกคนไปทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปทุกคนไปชมคลิปกันเดินไปพร้อมกันทุกคน ทุกคน จะบอกว่า เปิดคลิปมาได้ยินเสียงแปลกๆนะคนนะ เรียกหลุมอะไรวะ หลุมมาล่มเลยแล้วก็หลุมฝั่งอะไรสักอย่างอะ ทุกคนนี่คือดงยูคาลิปนะทุกคนนะ ดงยูคาที่เราไม่รู้ว่าเป็น ใครเป็นเจ้าของที่นี่แล้วหรือว่า ใครเป็นคนปลูกไว้ตั้งแต่แรกทุกคนนะ เพราะว่าลมพัดแรงเหมือนแบบดูวังเวงมาก เราก็ไม่ได้พาต้นไม้มาทุกคนนะเรามากันสองคนพี่พี่
ใช่ปะ
ลมพัดแรงแรงพี่
นี่ยาวไปนี่เลย
ยาวไปเหรอมันเป็นข้างล่างคืออะไรวะ ไม่ค่อยเดินนะเจ็บขา อาวุธพร้อมปะ
พร้อมเลยครับพร้อม
เสียงแปลกๆกับเมื่อกี้ เฮ้ยมันเป็นท่อท่อน้ำเหรอเล็ก
ท่อน้ำที่เราสามารถใช้ภายในบ้านได้ไหมนี่ยังไม่โดนไฟไหม้
เมื่อก่อนเหรอ อ๋อใช้เมื่อก่อนที่น้ำไม่ยังไม่ไฟยังไม่ไหม้บ้านนะ
มันลมแรงยังไม่อย่างเนี้ย
นี่ลมพัดแรงมากคน ทั้งที่ บนท้องฟ้ามีแต่ดาวนะพี่ ไดีนปะ
เห็นต้นไม้เหรอ
อืมมั้ง อ๋อไปทางไหนเดินสุดที่ไปเหรอ
ใช่ป่ะที่เราเดินล้อไปอย่างเงี้ย
ตรงนั้นเราก็ไม่ได้มานานมากเลยนะ
อืม
เราไม่ได้มานานมากแล้วคนนะก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นทางไหนยังไงกันแน่
ข้างล่างเป็นเป็นห้วยมั้งเนี่ย
ไหน
ข้างล่างมันเป็นห้วยหรือเปล่า มะพร้าว ปลูกตรงนี้
มีคนปลูกเหรอ
ไม่โดนไฟไหม้
ข้างล่างเป็นอะไรวะ
ห้วยเหรอ ใช่ไหม
ไม่แน่ใจไม่เคยไปเลย แต่มีก๊อกใส่น้ำท่อน้ำมันเรียงมาจากห้วยเหรอ
ห้วยใหญ่
ดูดมาจากห้วยเหรอ
อืมต้นห้วยนี่ใช่ไหมครับ บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านเนี่ย
ฮะ
บ้านอยู่ไหน
กูไม่แน่ใจอะลองไปเดินไปก่อน อะไรวะ เสียงอะไรตกวะ
มันไม่ตก
ตรงไหน
เนี่ย
กูยินเสียงตกแต่กูไม่เจอไม่รู้ว่าคืออะไรตก
เนี่ย
กิ่งไม้เหรอ
อืมมันไม่ตก เฮ้ยไฟเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมีไฟด้วยเหรอ ไม่ไงวะ
อะไรวะ
มันคือตรงไหนวะ ใช่ไฟเปล่า เฮ้ย
อ๋อ
ใช่สิ่งเรากิ่งไม้หักไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินไหม ได้ยินไหม
วิ่งชัดมากมันเป็นการ ย่ำเท้า เฮ้ย
ใครวะ
นี่เหรอหลังนี้เหรอเนี่ย
ใช่ปะ
เฮ้ยใช่ป่ะ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นคืออะไรวะ คอกคอกสัตว์หรือว่าอะไรวะ
ไฟ
ตรงนี้เหรอที่ไฟไหม้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่หลังนี้วะ
หมดเลยตอนนี้เรามาถึง
อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยนี่คือไฟอะไรวะ
นี่ไงเดี๋ยวนี้ถูกไฟไหม้เนี่ย
ตรงนี้เหรอ
เออ
มีพวกมะละกออยู่นี่มีคนมาปลูกไว้เหรอ
น่าเป็น แบบ ไฟไหม้ใช่ไหม ไฟไหม้ตกเข้าไปเลยท้อจริงเลย มองไม่อยู่เลย
คนครับตอนนี้เราสองคนมาถึงจุดที่ เป็นบ้านที่ไฟไหม้เป็นที่เรียบร้อย มีพวกผักสวนครัวที่เขาปลูกทิ้งไว้ทุกคนนะ ซึ่งคิดว่า เจ้าของบ้านอาจจะไม่อยู่แล้ว
อืมไฟไหม้ยับเลย
เสียงกิ่งไผ่เหรอกุกกักกุกกักอะ
เออช่วยไฟ
มีพวกเศษซากที่ไฟไหม้ทุกคนนะก็ มีพวกชงพวกช้อนหมดเลยทุกคนนะดูดิ เลื่อยเลื่อยอะไรมั้งเดี๋ยวเรากองเตาแก๊ส ช่วงยังมาเล็ก
เขาตกเหรอ
ไม่รู้เสียงตกเลยเมื่อกี้
ไม่มันถึงแล้วเขาตกอ่ะ
ไม่รู้ตรงนั้นคือไฟเหรอไฟโซลาร์เซลล์เหรอ
ปล่อยวะ
เพราะที่นี่ไฟไฟฟ้าเข้าไม่ถึงทุกคน
เออ ต้องใช้แบบตอนที่พ่อเก่าวัวเก่าหรือเปล่า
เขาไม่ใช้งานหรอ
เออมาสว่าง เนี่ยดูว่ามีไฟไหม้นี่ เห็นไหม
อืมยับเยินทุกคนถังน้ำก็ไม่เหลือนะทุกคนนะ เละหมดเลยทุกคน นี่เกิดจากไฟป่า ไฟป่าไม่มาใช่ไหม
ใช่ไง
เหมือนตอนที่ไฟไหม้ไม่มีใครอยู่บ้านหรอ
อืมบ้าน
คือดับไม่ทัน โอ้ลมก็แบบพัดแรงมากเลยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไหน ไหน
ตรงเนี้ยตรงผ้าเนี่ยเห็นปะ
กูไม่เจออะไรเลย
โผล่หน้ามาผมยาวดำมาก
ตรงผ้านี่เหรอ
เออตรงเนี้ย อยู่ตรงต้นเสาเลยอะ นั่งคุกเข่าอยู่
ตาฝาดเปล่า
ไม่ฟาด เต็มเลย
บ้า ตาฝาดหรือเปล่า เขาอ๋อเป็นคอกวัวเล็ก
เออปิดไฟแล้วเสียงไว้เหรอ
สัตว์ไฟเป็นไฟที่แบบไม่เอาออกไปไง ไฟคอกสัตว์ กางเกงแขวนตกใจคิดว่าใครยืน
เฮ้ยอะไร อะไร
ไม้ลอยมาจากไหนวะ
อะไร
ได้ยินเสียงไม้ตกกูได้ยินลอยไม้ลอยมา ไม้ลอยมาจากไหนทุกคน ตกไปหลังหลังถังน้ำอ่ะไม้ลอยมาจากไหนไม่รู้ อะไรวะพี่
ผมไม่ไหนไหนเลยเลย
แปลกๆนะทุกคน ดูครอบครัว
ตรงนี้เป็นทางลงไปแล้วมีทางลงแบบลงไปห้วยไปแล้ว
อุ้ย เฮ้ย
ใครครับ
ใครวะ
ใคร
ไหนใครวะไหน ใครวะ ถังน้ำอยู่ไหนนี่แต่น้ำไม่สะเทือนเฉยเลย น้ำสะเทือนเฉยเลยพี่
ใครครับ
น้ำสะเทือนเฉยเลยทุกคน
ที่มันจะมีคนแบบคอยแอบดูเราตลอด
ใครจะแอบดูพวกกูตอนนี้ นี่ก็สามทุ่มกว่าแล้ว
ที่ยังไงวะ อากาศดีมากทุกคนแล้วแบบเขียวๆนะ
ขนลุกสู้เลย
นี่น่าจะบอกว่าเป็นบ้านที่ถูกไฟไหม้ตอนไฟป่าลุกลามเนี่ยบ้านเนี้ยคือไม่พ้นก็คือไกลจากคนอื่นมาก
ไม่มีใครเห็นทันก็คือไม่มีใครเห็นอ่ะ
มันลึกมากเนี่ย
ไม่มีใครเห็น
เราเจ้าของบ้านก็เลยต้องปล่อยทิ้งเราไปอยู่ที่อื่น แต่ก็มีการช่วยเหลือจากพวกไอ้นะ อ่าอบต
พวกผู้ใหญ่บงผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไม่พวก ไม่มีเลย
มันแปลกอ่ะมันมันแปลกกว่าปกติอ่ะ
ลมก็แรงเรื่อยๆเลย ใช่ลมก็แรงเรื่อยๆเลยนะ
ลมพัดแรงมากเลยพี่ ไม่รู้ว่าลมมาจากไหนยังไงนะ เฮ้ย
อะไร
เฮียเขาจับขากูวะ
อะไร
ไม่รู้
อะไรจับข้ามึงอะไร
อะไรวะเนี่ย
จับข้ามึง
ไม่รู้ว่ามีอะไรจับขากูเย็นเฉียบเลย โหเนี่ย คน
คิดเองหรือเปล่าแยกเสียงอะไรแยกเสียงอะไร แยกเสียงอะไร
เสียงเหมือนเหล็ก
เสียงมันมีคนเคาะเหล็ก
มันเหล็กกระทบหินอะ
มันเหล็กกระทบหินเมื่อกี้
แต่ไม่เคยจับเหมือนมันจับขากู เย็นเฉียบเลยได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม
เสียงเหมือนรับมีด อย่าระวังอย่าระวังอย่าระวัง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
อย่าระวังอย่าระวัง อย่าระวัง อย่าระวัง เดี๋ยวคนตัดหัวเปล่า
บ้าไม่อยู่ทางนี้หรอก
รีบมั้ย คุณใช่ไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย ใครวะเล็ก ไม่เป็นไงวะไอ้เหี้ย
มันชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ใครวะพี่
พี่น้องพี่น้อง มันมีอะไรไม่รู้ ใครครับ
เฮ้ย
คุณเป็นใคร
ใครวะ
พี่ครับ
เจ้าของบ้านหมดเล็ก
พี่ พี่
เจ้าของที่หมดเล็ก
ไม่รู้ พี่อะไรนะ พี่พี่อยู่กับใครครับ
เฮ้ยชี้ไงวะ
พี่มาได้ไง พี่ครับ
ไม่เงี้ยวะโผล่ยังไงวะเล็ก
พี่มาจากไหนครับ พี่เล็กเหรอพี่ใหญ่ โคตรยาวเลย
เล็กยาวเฟ้ยทุกคน เล็กยาวมากเลยพี่
ใครวะ ใครวะ
ไม่รู้เจอของมึงกันเนี่ย ตอนแรกได้ยินเสียงรับมีดไปมาเห็นเห็นออกมาทั้งตัวเลยนี่ เฮ้ยเขาเป็นใครวะ
พี่ พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
เดี๋ยวมีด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 โผล่ไว้ก่อนโผล่ไว้ก่อนไม่รู้เขาเป็นใคร
พี่พี่พี่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา พี่เป็นใคร พี่
พี่คุยกันดีๆก่อนพี่เป็นเป็นคนยิงหรือเปล่าเนี่ยเป็นคนปะเนี่ย
พี่อยู่ที่ไหนครับมีในหมู่บ้านหรือเปล่า
เราจะยิง
พี่เข้ามา
จะยิงปลาเลย
มันเป็นไอ้ที่แทงอะไรหรือเปล่า พี่เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา พี่เจ้าของบ้านเหรอ
ไปเขากลัวทำไมวะ
เข้ามามาทำไมเราวะเนี่ย มามามาให้เราเห็นทำไมวะมาขู่เราเหรอ หรือว่าจะให้เรากลับไปวะ
หรือมา ไม่อยากให้เราเข้ามาที่เขาวะ
เอ้า เอ้ากินอะไรวะเนี่ย
พี่พี่กินอะไรวะพี่
ก้มกินอะไรอะ
ไม่รู้
กล้องเห็นมากล้องเห็นมา
เห็นแต่ว่าไม่รู้ว่ากินอะไร
พี่กินอะไรครับกินน้ำเหรอ
เขาไปใกล้กันนะเขามีอาวุธนะเขามีอาวุธ
พี่กินอะไรอะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมก่อน ใช่ไหมก่อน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  เฮ้ย อะไรวะ
เอาไงวะ
ท่าแปลกเว้ย
อะไรอะ มันอยู่จริงๆเหรอวะ
อยู่โผล่มาเฉยทุกคนงงมากเลยพี่นะ
เสียงรับแบบเสียงรับเหล็กอะเหล็กที่พูดไปแล้ว
ไม่
เฮ้ย นี่ เป็นใครเนี่ย เป็นเจ้าของบ้านเหรอ เนี่ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ
เจ้าของที่ผม
พ่อที่เหรอพ่อพ่อที่อยู่เหรอ
ไม่แน่นะ ถือเลื่อยไอ้เหี้ย
อืม
ถือเลื่อยพี่ถือเลื่อยป่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อย่าอย่าอย่า
อย่าเข้ามา
เฮ้ย
อย่าเข้ามา อุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเข้ามาถอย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  ผมช่วยมาอย่างละ
เฮ้ยอะไรวะ จักรยานมันปั่นเฉยพี่ ใช่ป่ะ
ไปไหนครับ ไม่พูดไม่จาเลย ไม่พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ อยู่หยิบจักรยานมาปั่นเฉยพี่มานั่งเฉยเลย ไม่เป็นไรหรือเปล่าวะเนี่ยเป็นคนบ้าเลย
มันคนบ้าเลยมันปกติไม่ดีอะ ไม่เห็นวุฒิตัวเขาอะ เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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  เฮ้ยคนบ้าไง อยาอยาอยาเฮ้ยอยา
เฮ้ยอย่าอย่า
ไปไปใจ ไป
ต้องเข้าวะ
เป็นใครเนี่ย
โหยังไงวะ
กางเกงตัวเดียวผมก็ยาวรองเท้าก็ไม่ใส่ เสื้อก็ไม่ใส่ เฮ้ยเอ้า เป็นคนบ้าไง
เออแปลกว่ะเฮ้ย
กูว่าแล้วกูรู้แล้วถ้าคนสติไม่ดีอ่ะมันหาที่อยู่แบบนี้ ที่บอกว่าแบบเรียกว่าอะไร
ที่เก่าเงี้ย
ที่รกที่เก่าที่ผมไม่อยู่กันแล้วมันก็มาหาอาศัยกัน
ไม่ค่อยไม่ไม่มีคนอยู่เงี้ย
เฮ้ยมันบ้าเนี่ย
ต้องทำไปทำอีกครั้งนี่มันเป็นใครกันแน่วะ พี่ พี่ครับ พี่ พี่เป็นใครพี่ พี่ พี่เป็นใคร อะไรของมันวะ อยู่นี่เหรอวะเล็ก ไม่อยู่คนมันอยู่คนเดียวอยู่อยู่ใครวะ
คนบ้าเลย
ระวังระวังระวัง
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่มาแล้ว เต็มไหมเนี่ยเขาเต็มหมดเลย
ไม่แน่ผมผมสติไม่ดีหรือเปล่า
อย่า
ให้จักรยานเหรอ เฮ้ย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  อาวุธพร้อมอาวุธพร้อมเขาปีเข้ามานะ ได้วะ
ไม่เอาเขาวะ
กูว่าเขาอาการแย่วะ
พวกคนบ้าเนี่ยถ้าติไม่ดีนะใช่คนบ้าชัวร์ อยู่คนเดียวแบบมืดๆแล้วก็แบบไฟอะไรก็ไม่มี
เรียกว่า เรียกว่าเป็นพวกสมิงเป็นไปได้บ่ที่แบบแปลงกายมาให้เราตายใจอย่างเงี้ยบ่
เอ้าเอ้าเอ้า
เรื่องของมันวะเนี่ย
อย่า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 เดี๋ยวไม่อย่าเดี๋ยวแล้ว อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าเข้ามา อย่า อย่า ไป ไป
ใครวะคือใครวะเนี่ยคือคนที่เป็นคนใช่ป่ะ
ผมเนี่ยเป็นคนบ้าไง
แล้วสรุปว่าแกเป็นใครเนี่ยอยากรู้มากเลย
บ้าไง
ไม่น่าใช่ผีเพราะว่ามีเงาอยู่
อยู่คนเดียวคุยคนเดียวอะ พวกนี้ประเภทนี้จะจะมาอาศัยที่แบบว่าคนไม่อยู่กันแล้ว ที่แบบว่ารกร้างแล้ว
แล้วมันมาจากไหนวะคนบ้าจากไหนมาวะ
ไม่รู้ดิแบบเล่นร่อนนะคนเล่นร่อนเนี่ย
ร้องเพลงเฉย คุณน่าแค่ของเก่าวะคุณน่าขยะบอ
น่าใช่เนอะ
แต่ว่าไม่น่ามีอะไรนะแต่ แต่อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นแผนกลหรือเปล่า เป็นพวกสมิงจะแปลงกายหรือเปล่า ให้คนหลงกลหลงหลงเชื่ออย่างเงี้ย
อืมเล่นคนเดียวร้องเพลงคนเดียว
กลับไป กูว่าไม่ใช่ความอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าเขาเป็นใครได้ไง
ผมกลับมานะแต่เขาไม่ทำร้ายเรานะ
ก็ไม่แน่นะถ้ามึงถ้ามึงอยู่ต่อ ไปไปกลับไปทุกคนจะขอปิดคลิปกลับก่อนนะคนนะ
เนียนนะ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นจากคนจากไหนยังไงแต่ว่าเราต้องมาสืบต่อให้ได้ว่าเป็นใครกันแน่ ไปทุกคนครับครับครับ